ไลฟ์สดกลุ่มไลน์ใช้ลูกเล่นใหม่ล่าสุดนะครับ คือเขียนบนหน้าจอนะครับ สัญลักษณ์ เดี๋ยวผมจะสอนว่าเขียนยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขียนแล้วหน้าตาจะออกมายังไงนะครับ เมื่อกดเลือกสีผมจะวงกลม ตรงนี้นะครับแอป Coin Master ปุ๊บเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ในกรณีการเขียนหรือจะเพิ่มขนาด สีเปลี่ยนสีได้นะครับ คุณจะเขียนอะไรได้หมดเลยนะครับ บนหน้าจอ น่าจะ ช่วยนะครับในการไลฟ์สด การใช้สัญลักษณ์การเปลี่ยนสีนะครับ เพิ่ม วิธีการบรรยายให้มีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ช่วยในทางธุรกิจค่อนข้างดีมากครับสำหรับการรีวิวต่างๆ บนหน้าจอโดยที่ไม่ต้องโชว์หน้าสำหรับใครที่ขี้อายนะ ไปดูกันนะว่าการตั้งค่าการใช้งานมันเป็นยังไง โอเคครับคุณผู้ชมผมจะสลับหน้าที่มือถือเครื่องนี้จะ stream นะครับ หมายถึงการกด ปุ่มโทรด้านบน กดคำว่าไลฟ์ จากนั้นคุณผู้ชม กดด้านล่างขวานะครับ ตรงนี้ นี่ฮะ จะเห็นสัญลักษณ์นะครับ กดครับ ตอนนี้กำลัง stream นะครับ จะเห็น ไฟกระพริบสีแดง ตรงนี้นะ ไฟกระพริบสีแดง โอเคครับ กำลัง stream หน้าจอนะ คุณผู้ชมสามารถกดตรงนี้นะ เห็นไหมครับ ด้านบนไฟกระพริบเนี่ย มันหมายถึงรูปดินสอเขียนได้เลยนะ เปลี่ยนสีต้องการสมมติสีทึบสีเข้มหน้าจอแบบนี้ คุณก็ใช้สีเหลืองหรือสีขาว ปรับขนาด ปรับขนาดสัญลักษณ์เนี่ย ด้านซ้ายมือนะครับ พู่กันเขียนเนี่ยปรับด้านซ้าย แล้วต้องการปิดคือ ด้านบนของสีกากบาทเนี่ยครับนี่คือการปิดครับ คุณก็สามารถเลื่อนหน้าจอได้นะ โอเค ผมจะสลับไป ตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สดในกลุ่มไลน์อยู่นะ เพื่อนๆในกลุ่มก็จะมองเห็นภาพหน้าจอแบบนี้นะครับ ผมสลับไปบรรยายเรื่องไลโคปีนมะเขือเทศ ก็กดปุ๊บรูปดินสอ วาดนะครับ ปรับรูปปรับพู่กันให้มัน เล็กสุดนะครับ ขนาดพู่กันเล็กสุดเลยนะครับ ผมต้องการขีดเส้นใต้บริเวณนี้โอเค เป็นไงกันบ้างนะครับ หวังว่าจะใช้ประโยชน์ได้สำหรับวิธีการไลฟ์สด stream หน้าจอในกลุ่ม ไลน์นะครับ อย่าลืมไปอัปเดตใน Play Store นะครับ เพราะฟีเจอร์นี้ น่าจะเพิ่งเปิดใช้งานได้ไม่นาน
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้อง ครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับรูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ